กราบสวัสดีทุกคนทุกท่านนะครับผม GURITAR วันนี้ก็จะมาหัดเล่น Free Fire ใหม่นะครับโอ้โหดูดิครับ ว่ามันจะเป็นยังไงถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปหัดเล่น Free Fire กันเลยดีกว่า Let's go
ดูที่ชื่อ
เฮ้ยหัดเล่นนะเว้ยเนี่ยคือหัดเล่นใหม่อะครับโอ้โหผมเล่นไม่เป็นนะครับทุกคน
ขอร้องแล้วที่ลงคืออะไร
อ๋อมันแบนผมครับไม่รู้เป็นไรอะ
โอ้โห
โอ้โห ทุกคนครับ คือผมจะสู้เขาได้ไหมเนี่ยโอ้โหมีแต่คนเติมเลยอะ อ๋อมีแต่บอทเหรอ เฮ้ยผมมันต้องเล่นยังไงอ๋อเดินอันนี้ ดับเบิลยู ไปทางหน้านะครับ D ไปทาง ขวา A ไปทางซ้ายโอ้โห ได้เลยครับ โอ้ผมจะตายไหมเนี่ยทุกคนลงไหนดีอะ
อ่านแฟนต้องแบกด้วย
ลงไฟฟ้าเหรอเบาๆดิ ลงลงไฟฟ้านะครับทุกคนโอ้โหดูดิครับจะตูนเขาตบยับไหมอะดูเอ้า เฮ้ยเฮ้ยพุ่งตัวไหนอะอ๋อ ดับเบิลยู โอ้โหดูดิครับอันนี้ก็คือหัดเล่นใหม่นะครับโอ้โห ครับพุ่งตัวไหนอะ พุ่งลงไปแล้วโอ้โหจะโดนเขายิงไหมเนี่ย ไปดูกัน ไม่ได้เติมเลยนะครับโอ้โห
เด็ดเด็ดเด็ด
skin ก็เดิมอ่ะโอ้โห ตลกละตลกละ ก็รหัสผมบินนะครับทุกคนไม่ไม่รู้เป็นไรอ่ะ ผมจะร้องไห้อ่ะมันแบนรหัสผมอ่ะ
โอ้โหมีคนเก่ง
ขอนแก่นอะไร ตัวตึงขอนแก่น
ก็กดทิ้งแกง อุดตาดัน
นี่เหรอมันยิงอย่างนี้เหรอทุกคน ติดตลกละ นี่เหรอ
เอ้า
อ้าวไม่ใช่บอกว่าจะเล่นเหรอ
บอกให้เล่นแล้วไง
มันก็กูอยากเล่นไง
นี่เหรอทุกคน นี่โอ้โห แรงใหญ่โอ้โหแรงใหญ่ยังเล่นไม่ได้เลยทุกคนรอหน่อยนะ
ไม่รอ
เอา อีกกี่ตาวะเนี่ยก็จะถึงแรงใหญ่อ่ะโอ้โห
ร้อยตา ร้อยตา
อยากจะร้องอ่ะ
สามร้อย
อยู่ดีๆก็บินโอ้อยู่ดีก็ผิดอ่ะชื่ออะไรเนี่ยเทาไม่ได้ชื่อ GURITAR ครับเปลี่ยนชื่อผมกูริเทา
มันชื่อเทาครับ
ไอ้เทา
ตัวจริงตัวปลอมฟังจากเสียงก็รู้
โอ๊ย ไม่ไม่ทำอะไรเลย
ขับสามล้อได้ป่าวะ ไปล่ามันเลยดีกว่าวะเสียเวลา เนี่ยลูกซองว่ะ
ดูดูดู
แก่เล่นลูกซองนะครับ ผมหัดเล่น Free Fire ใหม่นะครับทุกคนไม่ต้องแปลกใจนะครับผมเล่นไม่เก่งหรอก
อ๋อ
จะมาหัดเล่นใหม่นะครับ
อ้าว
พวกมึงต้องพากูขึ้นแดงใหม่นะ
โอ้ยนานมากเลยนะแสดง
ชิวๆ
โอ้ยไม่อัด
ดาวตกไปพร้อมกัน
อัดตัว
เป็นไก่เลยรหัสไก่
เออตายกู
มาปืนสั้นเลย
Double kill.
เนี่ยเนี่ยเดือนหนึ่งได้เราสองตัว โอ้โหยิงไม่โดนเลยอ่ะ
แม่ไม่เกิด
เราต้องเดินหาปืนนะครับ โอ้โห ปืนก็ไม่มีให้ผมเลย
นี่แหละ
ไม่รู้แหละ
เดินเล่นแล้วกัน
มีคนซ้ำศพคนหนึ่ง
แล้วก็จะซ้ำก่อน
กวยหึงเวลแปดอะตาย
ซ้ำก่อน
ขึ้นขี้เหงาตายพอดี จะเล่นไหมแรงอะวันเนี้ย ถ้าขึ้นทัน
ต้องถามตัวเองก่อนนะว่าจะเล่นไหม
เล่น
Triple kill.
โอ้โห ยิงไม่โดนเลย ผมเพิ่งหัดเล่นนะครับทุกคน กากจังเลยอะ
เฮ้ยเอาว่ะ
มึงกล้าพูดเอง
มาเลยดีกว่า
มาอะไรมึงออกมาเหอะเจอนะ
มาครับทุกคน ได้แล้ว เอส เค เรา
โอ้กูตาย
ภารกิจก็คือ
โอ้โหไม่
ตามล่าหัวเลย โอ้
Quadra kill.
ยิงโดนด้วยนะ
เจ๊อยู่เลย
สี่คนแล้ว เย
ตรงก้ลาง
สี่คนแล้ว เย้
เอเจแล้วตาย
กูเวอร์เกินไปปะ
ขอร้องอัดตัวแม่ง
กูเวอร์เกินไปปะวันเนี้ย
โคตรมาก
คือแบบหัดเล่นใหม่ไงก็ธรรมดาเลย
โคตรเลือด
โอ้โห ดูดิ ยิงไม่โดนคนเลยอะ บอทอะ
โอ้โห
โดนบอทยิงตายเมื่อกี้ อี พี นี้ก็คงโดนเขายิงยับแน่เลย จะมาหัดเล่น Free Fire นะครับ โอ้โห ทุกคน สำหรับใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe แล้วก็เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับโอ้โห
เอาจบแล้ว
หัดเล่นใหม่ครับ ฝีมือก็ไม่ค่อยเท่าไหร่นะครับ คือแบบกากจังเลยอะผมอะ
เฮ้ยขึ้นหัวมันไม่ตายวะ
แก่โวยวายแล้วอีแก่
เฮ้ยเอาว่ะอู้เรียบเลยนะเอาซึ้งน่ะ
เอาร้องอะไรอะ
โอ้โหของอยู่กันหมดอ้าว
โวยวายอะไรกันนะครับ
เออเดี๋ยวอย่าเพิ่งดิฮะ
ดูผมเป็นตัวอย่างสิ
โอ้โห คนเยอะมากเลยเอา
เย้
คนเยอะไหน ไม่มีคนสักคนเลยดูดิในเกมเนี่ย
ไปละ
ไปไหน
เฮ้ยสามสิบนัดเองว่ะ
ต้องไปเปลี่ยนปืนก่อน
กากอะ
เดี๋ยวเดี๋ยวรอหน่อยรอหน่อย
ปืนกัง
เอ้ยกูตายเลย
เดี๋ยวแรงเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวละเดี๋ยวจะแบกพวกมึงเองรหัสใหม่อ่ะ เดี๋ยวขอเวลาซ้อมเล่นสักสองสามวันก่อน ขอร้อง
ต้องปืนอัพโปรตีน
คน
เอาปืน
อุ้ยอุ้ยอุ้ยเจอคนแล้ว
โอ้ย
โอ้โห
Dominating.
อุ้ยอุ้ยอีกคนแล้ว ไปไหนอะ โอ้โห
Unstoppable.
ยิงโดนได้ไงเนี่ยโอ้โหโคตรเวอร์เลย โอ้โห อ่ะไม่ไม่ไม่ได้ละไม่ได้ละจะตามล่าเต็มระบบละโอ้โหเล่นติดเล่นเกินละ ใช่ไหม มันกูไม่ได้ติดเล่นเลยใช่ไหมวันนี้
โอ๊ยตายแน่
ไปไปไปตามล่าไปดีกว่าวะ
Rampage.
มา พอแล้วติดเล่นเยอะละ จะรีบเล่นให้ถึงเวลแปดเราจะไปเริ่มใหม่ คนเราต้องเริ่มจากศูนย์ใหม่ เศร้าอ่ะรหัสผมโดนแบนอ่ะทุกคน โดนแบนมาก่อน ติดดำ จะได้ไหมเนี่ยวันเนี้ย งั้นวันนี้ก็งดรหัสหลักเนาะ เศร้าว่ะ จะขึ้นอันนั้นอยู่แล้วแท้ๆ โอ้โหผมเพิ่งหัดเล่นใหม่อะครับ
โอ้โหไม่ถึงเนาะ เละ
ไม่เคยเล่นนะครับ Free Fire ไม่เล่นยากจังเลยอะ โอ้โห น่าตื่นเต้นจังเลย
เด็ดดอก
โอ้ ว้าว ว้าว
โอ้ยเอ๊ะอยู่ไหนวะ
ว้าว
อยู่ตรงป้ายเนี้ย มาดิ เอ้ยวิ่งเลย ให้กูดูก่อนแม่งตอน
แล้วมันเดินไปไหนนะ
Killing spree.
ซ้อมเล่นซ้อมเล่น
ก็ได้เรียกหมอ
เด็กอะไรนี่
เกือบตายลำจัด
Killing spree.
ลำจัดอะเกือบตายเมื่อกี้อะ เกือบเกือบโดนบอทยิงอะครับ บอทเก่งเกิน ไม่น่าลำเลย
เอาล็อกยังไงก่อน
เฮ้ยเจอละเจอละ บวกเลย โอ้โหอ่ะ มันไปไหนโอ้โอ้ว้าว
อุ้ย
ไปไหนก่อน
Spree.
ตื่นเต้นยังไงอะเล่นใหม่อะ ฟีลแบบหัดเล่นใหม่เลย เริ่มจากศูนย์ใหม่ นี่เรื่องอันนั้นมึงอะ
Killing spree.
นี่
ไปละ
ไม่โดนหัวเลยวะ ฝีมือก็ยังกำเหมือนเดิม
เนี่ยบังคับ
ตอนไหนจะพัฒนาวะ
เอ้าตาย
ว้าว ว้าว ตอนไหนจะพัฒนาวะ เฮ้ย
เอ้า
เดี๋ยวตามไปเวลสามเวลสี่ละ รอหน่อยนะ รอหน่อย หัดเล่นใหม่ต้อนรับหน่อยนะ
เฮ้ยมันซ้ำศพผม
มีข้าวแบบนี้
โอ้ย
Killing spree.
มา
ตามเกมแล้วเนี่ย
Killing spree.
จบ หัดเล่นใหม่ครับสำหรับใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ก็กดกระดิ่งก็กดติดตามผมด้วยสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนแล้วก็ไปเจอกันใหม่คลิปหน้า